ด้วยความปรารถนาดีจากน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพร 24 ชนิดทิพย์มงคลตอง 5 ตราพนารินทร์ โรงงานมีมาตรฐาน GMP มีอย.เป็นน้ำมังคุดที่ต่อยอดพัฒนามาจากหลายๆสูตรจนลงตัว นะครับที่ผมเองก็ภูมิใจมากทำมาหลายปีท่านผู้ฟังนะครับ11 11 12 ปี 10 กว่าปีแล้ว นะกว่าจะได้น้ำมังคุดที่ได้คุณภาพจริงๆ คนหนึ่ง360 บาทนะครับซื้อได้ที่ร้านขายยาหรือว่าตัวแทนทั่วไป ถ้าไม่รู้ก็โทรเข้ามาในรายการนะครับเขาจะบอก เบอร์เอาไว้หรือว่าจะโทรสั่งก็ได้ทุกวันนี้มีรายการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับท่านผู้ฟังครับฝากเอาไว้นะครับ
น้ำมังคุดสกัดเข้มข้นสูตรปรับปรุงพิเศษทิพย์มงคลตอง 5 ตราพนารินทร์ผลิตจากเนื้อมังคุดคัดพิเศษผสมผสานด้วยน้ำผลไม้และน้ำสมุนไพรอย่างลงตัว 24 ชนิด ผลิตโดยโรงงานมาตรฐาน GMP HACCP มีอย.มีจำหน่ายที่ร้านขายยาหรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
สั่งซื้อ 3 ขวดขึ้นไปโทรเบอร์นี้ส่งฟรีถึงบ้านติดต่อที่คุณนุ ANURAJ โทร 0898126043
สวัสดีครับ
ครับลุงสวัสดีครับ
ครับผมสามขวดครับ
สามขวดนะ
ครับผม
โอเคจัดการให้ครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับเรียบร้อยครับ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ คุณนุขอโทษนะคะ โทรมาเย็นหน่อยลืมไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยินดีครับ
ขอ รบกวนหนึ่งลังค่ะ ลืมป้าจะโทรตั้งแต่เมื่อวานแล้วลืม
หนึ่งลังนะส่งพี่สาธิตเทียมสกุลที่เดิมนะ
หนึ่งลังนะคะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งลัง3,600 บาทจ้ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยทานข้าวยังจ้ะพี่
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะนี่กำลังจะเตรียมเหมือนกัน
อ๋อได้ค่ะงั้นไม่รบกวนละ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ